ประกาศคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดมหาสารคาม ฉบับที่ สี่ทับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เรื่องมาตรการเฝ้าระวังป้องกันและควบคุมโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โควิด สิบเก้า จังหวัดมหาสารคาม โดยมีรายละเอียดดังต่อไปนี้ ข้อ หนึ่ง กำหนดให้พื้นที่อำเภอเมืองมหาสารคามและอำเภอกันทรวิชัย เฉพาะตำบลท่าขอนยางและตำบลขามเรียง จังหวัดมหาสารคาม เป็นพื้นที่ควบคุม และให้นายอำเภอเมืองมหาสารคามและนายอำเภอกันทรวิชัย เป็นผู้รับผิดชอบบริหารพื้นที่ในการปกครอง ข้อ สอง มาตรการป้องกันและยับยั้งการระบาดโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โควิด สิบเก้า เฉพาะของอำเภอเมืองมหาสารคามและอำเภอกันทรวิชัย เฉพาะตำบลท่าขอนยางและตำบลขามเรียง จังหวัดมหาสารคาม ให้ปฏิบัติดังนี้ สองจุดหนึ่ง ให้สถานศึกษาทุกแห่งทุกประเภทของรัฐและเอกชน รวมทั้งสถาบันกวดวิชาในเขตเทศบาลเมืองมหาสารคาม มหาวิทยาลัยมหาสารคาม มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม และมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติวิทยาเขตมหาสารคาม ใช้รูปแบบการสอนแบบออนไลน์ตามความเหมาะสม และให้ดำเนินการป้องกันควบคุมโรค ตามมาตรการด้านสาธารณสุขโดยเคร่งครัดอย่างเต็มขีดความสามารถ สองจุดสอง ให้สถานที่ราชการ รัฐวิสาหกิจและเอกชนทุกแห่ง ดำเนินการป้องกันควบคุมโรค ตามมาตรการด้านสาธารณสุขโดยเคร่งครัด และขอให้ใช้มาตรการลดความแออัดโดยเหลื่อมเวลาการทำงาน หรือ work from home อย่างเต็มขีดความสามารถ สองจุดสาม ให้ประชาชนสวมหน้ากากผ้า หน้ากากอนามัย ล้างมือ เว้นระยะห่างเป็นประจำ และลงทะเบียนด้วยแอปพลิเคชันไทยชนะทุกครั้งที่เข้าไปในสถานที่ หรือร่วมกิจกรรมที่มีการรวมตัวของประชาชนจำนวนมาก และใช้แอปพลิเคชันหมอชนะ เพื่อให้ประชาชนได้รับประโยชน์จากการได้รับแจ้งข้อมูล ข้อแนะนำการปฏิบัติตน หรือคำเตือน เพื่อลดความเสี่ยงหรือเลี่ยงจากการติดเชื้อ โดยเฉพาะอย่างยิ่งบุคคลที่เดินทางมาจากพื้นที่ควบคุมสูงสุด เพื่อให้การดำเนินการสอบสวนโรค และการเฝ้าระวังโรคเป็นไปด้วยความรวดเร็ว ควบคู่กับการใช้แอปพลิเคชันไทยชนะ เพื่อให้การดำเนินการได้ผลสัมฤทธิ์เป็นอย่างดี สองจุดสี่ ให้จัดทีมหน่วยปฏิบัติการควบคุมโรคติดต่อ และชุดปฏิบัติการเคลื่อนที่เร็ว ให้พร้อมปฏิบัติงานตลอดเวลา ข้อ สามให้ปิดสถานที่ซึ่งมีโอกาสเสี่ยงต่อการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โควิด สิบเก้า ในพื้นที่อำเภอเมืองมหาสารคาม และอำเภอกันทรวิชัย เฉพาะตำบลท่าขอนยาง และตำบลขามเรียง จังหวัดมหาสารคามดังนี้ หนึ่ง สนามชนไก่ สอง สนามกัดปลา สาม สนามซ้อมชนไก่ สี่ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก และสถานรับเลี้ยงเด็กของภาครัฐและเอกชน เฉพาะเขตพื้นที่เทศบาลเมืองมหาสารคาม ข้อ สี่ ให้สถานบริการหรือสถานประกอบการที่มีลักษณะคล้ายสถานบริการ ผับ บาร์ คาราโอเกะ โรงภาพยนตร์ ร้านเกม ร้านสนุกเกอร์ ร้านอินเทอร์เน็ต ร้านเสริมสวย แต่งผมหรือตัดผม และสถานประกอบการเพื่อสุขภาพ นวดเพื่อสุขภาพ นวดเพื่อเสริมความงามและสปาทุกแห่ง เข้มงวดการดำเนินการป้องกันควบคุมโรค ตามมาตรการด้านสาธารณสุขโดยเคร่งครัดอย่างเต็มขีดความสามารถ ทั้งนี้ให้สถานบริการหรือสถานประกอบการที่มีลักษณะคล้ายสถานบริการ ปิดบริการภายในเวลา ยี่สิบสามนาฬิกา ข้อ ห้า ร้านอาหาร ร้านเครื่องดื่ม และร้านอาหารในโรงแรม เปิดให้นั่งรับประทานในร้านได้ไม่เกินเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาโดยให้ผู้ประกอบการดำเนินการตามมาตรการด้านสาธารณสุขโดยเคร่งครัดอย่างเต็มขีดความสามารถ ข้อ หก ให้ร้านค้าหรือสถานประกอบการขายสุราทุกประเภทที่ได้รับอนุญาตให้ขายสุราตามกฎกระทรวงอนุญาตขายสุรา พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ จำหน่ายสุราเครื่องดื่มแอลกอฮอล์หรือเครื่องดื่มใดๆที่มีส่วนผสมของแอลกอฮอล์ทุกประเภทในเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาถึง สิบสี่นาฬิกา และ สิบเจ็ดนาฬิกาถึง ยี่สิบสามนาฬิกา ข้อ เจ็ด มาตรการควบคุมโรคในพื้นที่ชุมชนวัดธัญวาส สาม ตำบลตลาด อำเภอเมืองมหาสารคาม จังหวัดมหาสารคาม โดยให้ประชาชนในพื้นที่เฝ้าระวังสังเกตอาการตัวเองที่บ้าน สิบสี่ วัน หากมีอาการผิดปกติ ให้แจ้งเจ้าหน้าที่สาธารณสุขของหน่วยบริการสาธารณสุขใกล้บ้าน และเข้มงวดการปฏิบัติตามมาตรการทางด้านสาธารณสุขโดยเคร่งครัด อย่างเต็มขีดความสามารถ ข้อ แปด ให้งดการเคลื่อนย้ายของแรงงานต่างด้าวในพื้นที่โดยให้นายจ้างสถานประกอบการที่จ้างแรงงานต่างด้าว กำกับดูแล และควบคุมแรงงานต่างด้าว มิให้แรงงานต่างด้าวเคลื่อนย้ายเดินทางเข้าออกนอกเขตอำเภอ ซึ่งเป็นที่ตั้งของสถานที่ทำงาน ข้อ เก้า ให้งดจัดกิจกรรมที่มีประชาชนเข้าร่วมเป็นจำนวนมาก ที่มีความเสี่ยงสูงในการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โควิด สิบเก้า หากมีเหตุผลความจำเป็นอย่างยิ่ง ให้ขออนุญาตต่อนายอำเภอท้องที่พร้อมทั้งแสดงเอกสารหลักฐาน แผนการจัดงาน และดำเนินการป้องกันควบคุมโรคตามมาตรการด้านสาธารณสุขโดยเคร่งครัด ทั้งนี้ ตั้งแต่วันที่ สามสิบ มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึงวันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ประกาศณวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ลงชื่อ นายเกียรติศักดิ์ ตรงสิริผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคาม ประธานคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดมหาสารคาม ผู้กำกับการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉินจังหวัดมหาสารคาม
แรกได้ยนต์ก็ดลใจ ตรึงหทัยชวนใฝ่ฝัน